จากที่พัทยามาดูกรณีลักษณะคล้ายๆกันที่ห้วยขวางกันต่อนะครับเมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวสำคัญก็คือบุคคลที่เป็นหนุ่มชาวสิงคโปร์อ้างว่าเขานี่แหละที่ไปกับดาราสาวชาวไต้หวันและเป็นคนที่ควักเงินจ่ายไปให้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทหลังเดินทางมาถึงประเทศไทยมาเจอกับคุณชูวิทย์เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์พาเจ้าตัวนี่มาแถลงข่าวต่อกองทัพสื่อมวลชนที่มากันโอ้โหเนืองแน่นเลยเนี่ยนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมก่อนที่จะแถลงเนี่ยคุณชูวิทย์นำเอาอุปกรณ์มาด้วยอ่ะก็เป็นกิมมิคของคุณชูวิทย์ในแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะคุณชูวิทย์นำเอาปี๊บมาฮะนำเอาปี๊บมาบอกว่าจะฝากไปให้ผบชนคลุมศีรษะนะฮะจะได้ซ่อนจากข้อเท็จจริงที่จะเปิดเผยมีการตีปี๊บแล้วก็มีการชูเตารีดที่เป็นสัญลักษณ์ของการรีดเงินอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยนะฮะทีนี้ไฮไลท์อ่ะมาดูตัวของหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ที่ระบุว่าชื่อนายสกายเนี่ยนะฮะสกายเองเล่าแบบละเอียดยิบเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไปนะฮะคุณสกายเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ไว้ใจคุณชูวิทย์ก็คงไม่เดินทางมาวันที่เกิดเรื่องตัวเองกับเพื่อนเนี่ยรวมทั้งอันหยูชิงเนี่ยนะฮะที่เป็นดาราไต้หวันไปเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างกลับโรงแรมอยู่แถวถนนรัชดาเนี่ยนะฮะไปเจอกับด่านตำรวจตำรวจใช้ไฟฉายส่องเข้ามาในรถแท็กซี่ตัวเองจากนั้นเนี่ยตำรวจที่อยู่ตรงด่านก็บอกให้รถแอบเข้าไปจอดข้างทางบอกให้ทุกคนในรถลงมาจากนั้นเข้ามาจับตามตัวเข้ามาค้นกระเป๋าบอกให้นำพาสปอร์ตออกมาแสดงให้ถอดรองเท้าด้วยแต่วันนั้นเนี่ยตัวของสกายไม่ได้นำพาสปอร์ตออกมาสกายบอกว่าจากการตรวจตามตัวตำรวจพบบุหรี่ไฟฟ้าสามชิ้นเจ้าหน้าที่ก็ถามว่ามาจากไหนตอนนั้นเนี่ยตัวเองเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมตำรวจทำดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่สั่งว่าห้ามโทรศัพท์นะห้ามติดต่อใครหรือว่าถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วทั้งหมดที่ไปด้วยกันเนี่ยมีแต่ตัวคุณสกายคนเดียวที่พอจะพูดไทยได้นะครับแล้วคุณสกายบอกอย่างนี้นะจนถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่พูดขึ้นมาว่าอย่ากวนบาทานะฮะระหว่างที่ถามถึงเหตุผลว่าทำไมต้องตรวจอะไรเยอะแยะเพราะดูเหมือนตัวเองเนี่ยก็มั่นใจว่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะส่วนกรณีพาสปอร์ตที่เจ้าหน้าที่พยายามจะเรียกดูก็ตอบไปว่าอยู่ที่โรงแรมถ้าจะตรวจขอเวลากลับไปเอามาได้ไหมนะฮะตัวเองมีแค่รูปถ่ายในโทรศัพท์แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ฟังพยายามจะโต้แย้งว่าต้องแสดงให้เห็นทันทีต้องเป็นพาสปอร์ตตัวจริงแล้วอย่าไปไหนแล้วก็พยายามจะแจ้งว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่เจอเนี่ยเป็นความผิดนะสกายก็เลยตอบเจ้าหน้าที่ไปว่าตัวเองกับเพื่อนไม่ทราบว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วก็ถามกลับว่าถ้าผิดจริงเนี่ยทำไมขายกันเต็มไปหมดตัวเองเพิ่งจะไปเดินตลาดห้วยขวางก็เห็นคนไทยใช้กันตามปกติฮะ
ก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ไม่มีวีซ่าเอ่อมีบุหรี่ไฟฟ้า ก็ต้องเอ่อกลับไป station แล้ว I ก็บอกทำไมต้องไป แล้วไม่ทำอะไรผิด then เขาก็บอกเอออยากอยากกวนตีน like like this เออ
อยากอะไร
like อยากมันเหมือนว่าอ่าอยากเถียงนะเอ่อ
อย่าเถียง
เอ่อ
อย่าอากิ้ว
เอ่อ อ่าอยาก argue like this ก็เขาก็ challenge อ่ะก็ถามว่าเธอรู้กฎหมายคืออะไร แล้วก็บอกโอเคเอ่อวีซ่า I ไม่ยอมนะ ถ้าเธอบอกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย then ทำไมที่ตลาดขายได้
คุณซื้อที่ไหน
I I ซื้อที่ห้วยขวางเทอร์สก็มีเอ่อที่ห้วยขวางมีร้านเปิด
ตลาด ที่ห้วยขวาง
ขายบุหรี่ไฟฟ้า
ขายโดยทั่วไป
เออใช่ then ทุกคนก็ใช้อยู่ then ไม่มีใครเอ่อ บอก I ว่าเอ่อบุหรี่ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย เพราะขายได้ทั่วไป
ใช่ก็เหมือนกัญชาก็เปิดเปิดร้านขายแล้วก็
กัญชายังถูกกฎหมาย
ใช่ แล้วก็คิดว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
เออ
อันนี้ตัวสกายและคุณชูวิทย์ก็เหมือนคุยกันประเด็นเมื่อสักครู่นะฮะว่าเอ๊ะคือตัวของเขาเองที่เป็นคนสิงคโปร์เป็นคนต่างชาติเขาไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยทราบมาว่ากัญชาเนี่ยถูกกฎหมายนะครับแล้วทำไมบุหรี่ไฟฟ้าถึงผิดกฎหมายเนี่ยนะครับเขาเองก็ไม่ทราบเรื่องนี้ทีนี้ท่านผู้ชมฮะทาง คุณสกายเนี่ยก็เล่าต่อบอกว่าเมื่ออธิบายถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเสร็จตอนนั้นเจ้าหน้าที่เริ่มโมโหละ แล้วก็บอกนะว่าถ้าอย่างนั้นทั้งหมดต้องไปที่สถานีตำรวจแล้วอ้างว่าต้องไปติดคุกสองวันตัวเองก็ตัวคุณสกายนะก็แย้งไปว่าต้องเดินทางกลับสิงคโปร์แล้วนะครับจนกระทั่งเจรจากันไปสักพักทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปหาเจ้าหน้าที่อีกรายที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็แจกแจงให้ฟังว่าเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยแบ่งเป็นค่าอะไรคือจากการไปเจอบุหรี่ไฟฟ้าสามอันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูกราฟิกประกอบนะฮะบุหรี่ไฟฟ้าสามอันเนี่ยอันละ แปดพัน บาทส่วนที่ไม่พบพาสปอร์ตเนี่ยอีก สามพัน บาทแปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมฮะแล้วบวกอีกสามเนี่ยก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทที่จ่ายไปที่คุณสกายอ้างแล้วตำรวจที่เข้ามาคุยกันเรื่องนี้เรื่องการรีดเงินมีกี่นายคุณสกายก็บอกมีสามนายฮะนายแรกเป็นชายไม่ได้สวมเครื่องแบบตำรวจสวมเพียงแจ็คเก็ตไว้หนวดเคราคนนี้เรียกมานะครับแล้วก็รับเงินจากคุณสกายเก็บเงินเข้ากระเป๋านายที่สองรูปร่างสูงใหญ่ศีรษะล้านทำหน้าที่บังกล้องนายที่สามเป็นคนผอมใส่ผ้าคลุมใบหน้ามาร่วมฟังการพูดคุยหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รายหนึ่งได้ยื่นบุหรี่ไฟฟ้ามาให้ตัวดาราสาวไต้หวันถือแล้วก็ถ่ายภาพตอนนั้นเนี่ยคุณสกายบอกทั้งกลุ่มนี้เครียดมากเลยเพราะไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วอยากจะออกไปจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดแล้วอยากจะออกจากประเทศไทยไม่อยากอยู่ต่อแล้วฮะ
ก็บอกว่าต้องมีวีซ่าบุหรี่ไฟฟ้าผิด I ก็บอกโอเคแล้วเขาก็ขู่อ่ะแล้ว I ก็บอกพรุ่งนี้ I มีต้องไปกับสิงคโปร์แล้วแล้ว I ก็บอกถ้าไป station แล้วเขาก็บอกอ๋อต้องติดคุกเอ่อที่ go jail
ติดติดคุกติดคุก
เอ่อ at at least two days like
ติดคุกสองวัน
อ่าใช่ก็เอาเอายังไงแล้วเขาก็บอกโอเค
ว่า อ่าอ่า
I ไปทำ superior ก่อน
ไปไปถามอ่าตำรวจใหญ่
เอ่อตำรวจใหญ่ก็เขาตอนนั้นไม่ใส่ยูนิฟอร์มนะบุหรี่แปดพันเอ่อพาสปอร์ตสามคนไม่
ยศใหญ่อ่า อ่า แปดพันต่อหนึ่งอัน
หนึ่งอันใช่
มีมีสาม
มีสามคน
ก็เลยสองหมื่นสี่อ่า
ใช่ แล้วก็มีพาสปอร์ตก็สองหมื่นเจ็ด
อ่าสองหมื่นเจ็ดเขาเอาไป
อืมใช่ก็ประมาณสองหมื่นเจ็ดเขาเอาไป
สามพันคุณ
then I ก็มีสามพัน I ก็เก็บไว้ไม่ให้เขาดู I มีเท่าไหร่ใช่ไหมบอกโอเครอก่อน then ถ่ายรูปให้บุหรี่ไฟฟ้า I ไทยชาลินไทย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีคนสิงคโปร์มีอีกคนคนไทยด้วย
อ่า
เนี่ยฮะคือคุณสกายเองก็บอกถึงกรณีที่มีภาพตัวของดาราสาวเนี่ยถือบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ตรงด่านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตัวคุณสกายเนี่ยอ้างว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนเอามาใส่ให้ทางตัวอันยูชิงเนี่ยถือนะครับทีนี้ตัวสกายเองก็บอกนะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองมีเงินติดตัวอยู่ สามหมื่น นะครับตอนที่ให้เงินกับตำรวจเนี่ยมีการพาไปที่มุมหนึ่งของด่านนะครับแล้วก็มีการให้เงินนับเงินกันเรียบร้อยแล้วก็ให้คนในกลุ่มของตัวเองเนี่ยมายืนบังมุมกล้องด้วยพอจ่ายเงินเรียบร้อยเจ้าเจ้าหน้าที่ก็เรียกแท็กซี่ให้ไปต่อครับ
ก็เอ่อที่ตอนนั้นเอาเขาก็บอกหนักก่อนใช่ไหมเขาก็บอกหนัก
ให้คุณนับ
เอ่อหนักเออใช่ให้คุณนับแล้วก็เขาก็เอ่อปอยอ่ะมีแคมเมราที่นั่น then I ก็เห็นโอเค I รู้แล้ว แล้วก็ถ้า I หนักแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ กลับกลับมาเองเออ then
เดินกลับมา
เออ then เอาเงินแบบนี้แล้วเอาเงินแล้วใช่ไหมก็เอาไทยรู้
อ่า แล้วอันนี้อันนี้ที่จุดที่จ่าย
ก็อ่า ใช่อันนี้ไอที่ใจใช่
อ่า แล้วก็ให้คุณบังกล้องไว้
ใช่ ก็มีมีเพื่อนก็บล็อกให้อ่ะมีเพื่อน
มีเพื่อนบังให้
อ่าใช่ไม่กล้าเอ่อ challenge
ไม่กล้าท้าทายเขา
ใช่ขอเงินครับ
หลังจากที่คุณจ่ายสองหมื่นเจ็ดไปแล้ว
อืม
เขาก็ปล่อยตัวคุณ
อืมใช่
เรียกแท็กซี่ให้
เออใช่เรียกแท็กซี่ให้ก็ตอนนั้นก็มีแท็กซี่เขาก็บอกเอออันนี้มีแท็กซี่ขึ้นมาแล้วก็บอกโอเคงั้นเขาบอกว่าบอกแท็กซี่ให้เธออยากไปไหน
นี่ฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นทีนี้ผ่านเวลาไปเพราะว่าเหตุการณ์ตั้งแต่ห้ามกราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวคุณสกายเนี่ยบอกนะว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเพื่อนในกลุ่มก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกันถึงเรื่องนี้ทุกคนพอไปนึกถึงเรื่องวันนั้นแล้วก็ยังเครียดนะฮะแต่ยืนยันนะอย่างตัวคุณสกายอันอยู่ชิงเองก่อนหน้านี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้เมาใช่ไหมนะฮะเหมือนจะขัดแย้งกันกับที่มีคนขับไปบอกว่าเมาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวคุณสกายเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่ได้เมานะครับพยายามจะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่แล้วส่วนตัวคิดว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีเหตุผลถ้าอยากจับต้องมีเหตุสงสัยอะไรต้องคุยกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คือคุณสกายมองอย่างนี้นะบอกว่าเอ๊ะตำรวจมีเหตุผลอะไรที่บอกว่าต้องไปสถานีตำรวจอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เงินที่จ่ายไปเนี่ยตัวเองไม่ได้ ยินยอมพร้อมใจจะจ่ายแต่โดนพูดจาในลักษณะบีบบังคับให้จ่ายเงินแล้วตอนแรกเงิน สามหมื่น เนี่ยคุณสกายบอกนะตั้งใจจะซื้อของฝากให้ครอบครัวสุดท้ายเนี่ยคงซื้อไม่ได้เพราะว่าเหลือติดตัวอยู่ สามพัน นะฮะหลังจากกลับไปเพื่อนในกลุ่มเองก็คุยกันบ้างนะแล้วบอกคิดว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยเลือกได้ก็คงไม่ให้เงินฮะ
ไป
สกาย เมื่อคุณให้เงิน สองหมื่นเจ็ดพัน กับตำรวจแล้ว
อืม
คุณขึ้นไปในรถ คุณคุยอะไรกับเพื่อน คุณรู้สึก รู้สึก depressed รู้สึกยังไง ถามความรู้สึกคุณจริงๆเลย
โกรธมากเพราะว่าถ้าถ้าเอ่อที่วันนั้นอ่ะเธอไปแล้วใช่ไหมเธอก็เกลียดมากไม่อยากกลับบ้านแบบนี้อยากกินเหล้าต่ออะไรก็
โอ้ เครียดอยากกินเหล้าต่อ
มาเอ่อเอ่ออยากอยากเจอเพื่อนอยาก <laughs> อยากเจอเพื่อนแต่แต่รู้ว่าเอ๊ะไม่มีตังค์แล้วไง <laughs> มีตังค์แค่สองพันก็โอเค
หรือหรืออยู่สามพัน
เออใช่มีสามพันนั้นแล้วก็ไปไปของก็
โอ้
จำได้กินที่ร้านตอนไหนไม่ได้เมา ไม่เหมือนเขาพูดว่าเมา
คุณไม่คุณไม่ได้เมา
ถ้า
ยืนยันว่าไม่ได้เมานะฮะแล้วเครียดเลยเครียดมากนะฮะทีนี้คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็ได้ทำเป็นแฟ้มนะรายชื่อพร้อมกับมีรูปของตำรวจห้วยขวางเนี่ยมาจำนวนหนึ่งเปิดให้คุณสกายดูนะครับอยู่ประมาณรูปสองรูปนะครับและถามว่าจำใครได้บ้างไหมปรากฏคุณสกายเองเนี่ยดูรูปแล้วมีการพยักหน้านะฮะกับภาพของตำรวจเนี่ยสองนายด้วยกันทีนี้นอกจากการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ตำรวจเองยังเดินทางไปที่จุดแถลงข่าวด้วยเพื่อที่จะไปสอบปากคำทางคุณสกายนะ
ใช่แล้วค่ะ โดยมีการเปิดเผยของพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ บอกว่าคุณสกายเนี่ยให้ข้อมูลในฐานะที่เป็นพยาน ซึ่งข้อมูลเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อการสืบสวน พนักงานสอบสวนก็ได้มีการสอบถามบางประเด็น แล้วก็บันทึกถ้อยคำเอาไว้ทั้งหมดแล้ว พร้อมถึงมีการชี้ตัวบุคคลที่อยู่ในด่านในวันที่เกิดเหตุด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าท้ายที่สุดแล้วมีตำรวจกี่นายหรือว่าเป็นตำรวจชุดที่มีคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการหรือเปล่าแล้วก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของพยานหลักฐานที่ตำรวจมีจึงจะสามารถแจ้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์กับตำรวจที่เกี่ยวข้องได้ซึ่งทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานคุณผู้ชม หนึ่งถึงสอง วันน่าจะมีความชัดเจนค่ะ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้ได้สรุปก็คงคิดว่าได้ข้อมูลเกือบครบถ้วนแล้วนะครับก็คงมีการดำเนินการสรุปแล้วก็มีการในส่วนทั้งทั้งหลายที่ที่ที่ได้สรุปเนี่ยก็คงดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวรอวันนี้ก่อนนะครับแล้วก็คิดว่าคงไม่เกิน วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยความชัดเจนจะเกิดขึ้นในการ
ส่วนในประเด็นของการพิจารณาว่าจะดำเนินคดีกับสกายในข้อหาจ่ายสินบนหรือเปล่าเนี่ยพลตำรวจตรีอัชยนบอกนะคะว่าต้องให้ทางคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาจากคำให้การของสกายการถูกเรียกรับเงินนี้เนี่ยเป็นการให้โดยสมัครใจหรือเปล่าถูกขู่บังคับหรือไม่พนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาคำให้การดังกล่าวให้ชัดเจนเพราะว่าจะมีผลต่อสถานะของคุณสกายว่าจะเป็นพยานในฐานะไหนหรือว่าจะอยู่ในฐานะใดนะคะแล้วก็ทางด้านของพลตำรวจตรีอัชยนเมื่อวานนี้ยืนยันว่าคุณสกายเนี่ยเป็นพยานคนสำคัญในคดีเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์สื่อสารกับตำรวจโดยตรงนะคะเป็นเจ้าของเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะแล้วเป็นคนเดียวในกลุ่มที่สื่อสารแล้วก็ฟังภาษาไทยเข้าใจค่ะ